คลิปนี้สรุปผลมวยช่วงหลังของศึกรวมพลคนปราจีนบวกเพชรยินดีครับคู่ที่5นะครับก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราฝ่ายแดงครับชนะ TKO สายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ยกที่4นะครับเดี๋ยวไปดูจังหวะที่น็อกนะครับ ก็แข้งซ้ายแล้วครับเตะจังๆครับปังครับ เตะพับไปเลยครับหลังจากนั้นลุกขึ้นมาใหม่ครับ กรรมการให้โอกาสนะครับแต่ว่าก็ย้ำครับ ปั้งครับเรียบร้อยครับจบเกมครับก้องกุลาชนะ TKO ยกที่4ศึกมวยมันวันศุกร์บวกรวมพลคนปราจีนครับคู่ที่6นะครับพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองครับชนะ TKO ยอดกตัญญูชออัจฉริยะนะครับยกที่3นะครับมวยคู่นี้พยัคฆ์พันล้านนี่ฝ่ายน้ำเงินครับยอดกตัญญูฝ่ายแดงจบยก3เท่านั้นครับเดี๋ยวไปดูจังหวะน็อกครับ นี่ครับดูครับหมัดซ้ายครับเต็มๆครับแล้วก็ชนะน็อกไปครับสำหรับพยัคฆ์พันล้านขอขอบคุณนะครับคลิปมวยมันๆครับจากช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวยแล้วก็มวยเด็ด789ด้วยครับแล้วก็ผลมวยคู่ที่7ครับจากัวจักรยานมวยไทยฝ่ายน้ำเงินครับชนะคะแนนเพชรทวีไฟเตอร์มวยไทยครับมวยคู่นี้ก็ถือว่าโซเชียลเดือดเหมือนกันแล้วก็นักมวยเองก็ต่อยกันสนุกครับแต่จบเกมแล้วกรรมการรวมคะแนนก็เป็นทางจากัวนี่แหละครับที่สามารถเอาชนะมาได้ผลมวยคู่ที่8นะครับกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยฝ่ายแดงครับชนะคะแนนกองนภาหนุ่มบางกระดีคู่นี้ต่อยกันมันมากๆนะครับก็ยก4ยก3ยก4นี่เดือดเลยนะครับแลกกันไปแลกกันมาใส่กันยับครับส่วนยก5เนี่ยเหมือนทั้งคู่ก็ใส่กันแป๊บนึงแล้วก็ออกมาเต้นครับหลังจากนั้นกรรมการรวบรวมคะแนนชูให้ทางกุหลาบขาวครับชนะไปแบบโอ้โหลุ้นระทึกเหมือนกันครับคู่นี้ผลคู่9นะครับคู่นี้ก็ถือว่าจบเร็วเกินคาดครับเป็นทางรังขาววอสังประภัยฝ่ายน้ำเงินชนะ TKO เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิในยกที่2เท่านั้นครับมวยคู่นี้โอ้โหกดกันหล่นกดกันน็อกหลายคู่เลยนะศึกนี้ช่วงหลังๆแล้วก็ผลคู่10ครับเสาโทอเจริยะครับชนะคะแนนปตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับเสาโทก็อาศัยหลักเหลี่ยมที่เหนือกว่าเลยครับกินไปนะครับมวยคู่นี้ผลคู่11นะครับเสาเอกอเจริยะครับชนะ TKO เพชรไพลินสจตงปราจีนในยกที่4ครับก็กินทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับเสาเอกเสาโทวันนี้ครับ แล้วก็ผลคู่สุดท้ายครับคู่ที่13ตะเภาแก้วสิงห์มาวินฝ่ายแดงครับชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะไปครับรูปเกมตะเภาแก้วก็เดินบทเดินบุกตามสไตล์แล้วครับยอดเหล็กเพชรวันนี้เจอครับเจอหนักๆก็ไม่ไหวเหมือนกันครับเป็นว่าจบเกมคู่สุดท้ายครับตะเภาแก้วชนะยอดเหล็กเพชรครับผมนี่เป็นคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทางมวยเด็ด789นะครับหรือว่าช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวยก็มีนะครับช่อง YouTube เพชรยินดีช่อง 2นะครับมีหมดเลยนะครับใน YouTube ก็ลองไปหาดูกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานเราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุภูสุคนเจอกันคลิปต่อไปครับ